เจ้า วันนี้เฮาอบป๋าเจ้า เฮาใส่น้ำฮ้าแม่อีพิมพ์เจ้า เจ้า วันนี้เฮาจะอ๊อกป๋าเจ้า อันนี้จะเป๋นอบป๋า ปลานิลเจ้า เครื่องปรุงก็จะมีเจ้า มีพริกแห้ง หอมแดง หอมขาว จักไค ขมิ้น แล้วก็ใบมะกรูดเจ้า แล้วก็ยังมีน้ำป๋าฮ้าเจ้า นี่น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์เจ้า น้ำปลาร้าต้มสุก แล้วก็มีกะปิเจ้า โอเค เดี๋ยวเฮามาต๋ำพริกกั๋นเลยเจ้า เจ้า แล้วก็ยังมีหอมป้อมตวยเจ้า หอมป้อม แล้วก็หอมป้อมเป้อเจ้า อันนี้จะเป๋นหอมป้อมเป้อ เจ้า ใส่เกลือ พริก หอมแดง หอมขาว แล้วนี่ก็ขมิ้นเจ้า แล้วก็จักไคเจ้า แล้วนี่ก็เป๋นกะปิเจ้า แล้วก็น้ำป๋าฮ้าต้มสุกเจ้า อันนี้เฮาใจ๊ของน้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์เจ้า แล้วนี่ก็เป๋นบะเขือแจ้เจ้า เฮาใจ๊แก่นหนุ่มๆ เจ้า เจ้า เฮาจะตั้งหม้อแก๋งแล้วเจ้า เจ้า แล้วเฮาก็ใส่ป๋าลงไปเจ้า แล้วก็ปิดฝาเจ้า ไฟบ่ต้องแฮง ประมาณอ่อนๆ เถิงปานกลางเจ้า แล้วนี่เป๋นบะเขือตี้เฮาหั่นแล้วเจ้า เฮาก็ใส่ลงไปเลยเจ้า เจ้า เฮาก็เปิดไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ เจ้า น้ำนี่พอคลุกคลิกก็พอละเจ้า พอเฮากะว่ามันสุกแล้ว เฮาก็ใส่นี่เจ้า หอมป้อม แล้วหอมป้อมเป้อ แล้วนี่จะเป๋นใบบ่าขูดเจ้า เจ้า อบป๋าเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วเจ้า